สวัสดีครับ มื้อนี้พบพ้อครับ ช่องครัวนพบ้านนา หาอยู่หากิน หาเลาะหาเที่ยวครับ มาครับมื้อนี้ โอ้ย ตก ตก โอ้ ได้บ๊วยนะครับเนาะ บ๊วยเมืองเหนือ เหลืองๆ ครับ หอมๆ ครับ สิมาลองครับ ใส่น้ำตาลกรวดกับ 40 ดีกรีครับ มาครับ มาเริ่มดองกันนะครับเนาะ บ๊วยลงไปก่อนนะครับ บ๊วยประมาณ 2 โลครับ ดองบ่หลายครับ ดองเทื่อแรกครับ ตามใจเฮามักเลยครับ บ๊วยเหลืองๆ เนี่ยครับ ดองบ่หลายครับ ลองเบิ่งครับ แดงสีน้ำเนาะ ให้ใส่น้ำตาลกรวด เดี๋ยวเอาฝาออกก่อน ใส่หน้าตาไหนนะครับเนาะ เอาบ๊วยลงอีกจักชั้นนะครับ อย่าว่ามันสิซ้ำนะครับ มันก็ซ้ำแน่เนาะ มันกระแทกบ้าง เลิกมันหลาย มันจกยากครับ เกลี่ย เกลี่ยให้มันนะ จกลงไปเลิกได้มันก็ยากนะครับ ไปเลยบางเอาแห้งๆ เอา บ่เป็นหยังดอกเนาะ ซ้ำก็บ่เป็นหยังดอก มันได้ดองแล้วนะครับ ใส่น้ำตาลอีก โอ้ เกือบเต็มโหลครับ ดองเทื่อแรกนี่ นี่ สิเป็นจั่งใดก็ถ่าเบิ่งอีก 6 เดือน บ่ 6 เดือนก็ปีหนึ่งครับ นี่ใส่ไปอีก ใส่ให้เบิดครับ อันนี้ผมล้างสามน้ำสี่น้ำเนาะครับเนาะ ล้างแล้วก็เอามาผึ่งให้มันแห้ง ให้มันสะเด็ดน้ำครับ แล้วก็มาดองครับ บ๊วยนี่มันสิออกรสเปรี้ยวๆ นะครับ ถ้าหน่วยดิบๆ มัน อันนี้บ๊วยแก่แล้วครับ มันเหลือง เหลืองเต็มที่แล้ว หอมๆ เลยครับ โอ้ มาครับบัดนี้ ชุดสุดท้ายแล้ว ผมสิใส่หวานแน่เนาะ น้ำตาล 500 กรัม กับบ๊วย 2 โล 2 โลกว่าๆ ครับ ไปแล้ว สิใส่อีกจักหน่อยหนึ่งครับ ให้มันอยู่ข้างบน หวานดีกว่าครับ ถ้ามันอันนั้นเดี๋ยวเขาจั่งค่อยปรุงใหม่ครับ เขาจั่งใส่นะ ลงไป นี่ได้ประมาณนี้ครับ โอ้ หอม หอมบ๊วยครับ นี่ครับ อันนี้น้ำอ้อยกลั่น 40 ดีกรีครับ โอ้ ได้กินกับของแท้แล้วครับ อันนี้ 5 ขวด ตกประมาณ 3 ลิตรครับ โหลผม 4 ลิตรเนาะ แต่ว่ามันใส่อันนี้ลงไปแล้วมันก็สิบ่ถึง 4 ลิตรดอกครับ เพราะว่ามีความหนาแน่น มีมวลสาร มีมวล มีอันนี้นู่นนี่เนาะ ใส่ก็บ่ได้หลายนะ คาดว่าสิใส่จัก 4 ขวดแล้วพอ กลิ่นสุดยอดเลยครับ โอเคนะครับ ขวดนี้เอาไว้นะครับเนาะ พอแล้วครับ มันเต็มโหลแล้ว ประมาณเกือบ 3 ลิตรแล้วครับ 3 ลิตรกว่าแล้ว ปึ๊บ ปิดไว้ครับตัวนี้ ปึ๊บ ถ้าเบิ่งพร้อมกันปีหน้าครับ ดองไว้ประมาณสักปีหนึ่ง แล้วมาเปิดซิมเบิ่งว่ามันสิเป็นรสชาติจั่งใดนะครับเนาะ เฮาสั่งกันจักประมาณ 6-7 เดือนครับว่า แล้วก็มาลองมาเปิดชิมเบิ่งว่ามันสิเป็นรสชาติจั่งใด มันสิหวานโพด หรือมันสิส้ม หรือมันสิมีแต่กลิ่น 40 ดีกรี ก็มาลองถามลองเบิ่งเอากันนะครับเนาะ ภายใน 6 เดือน วันนี้วันที่ 16 มีนาครับ 67 เนาะครับเนาะ นับปีเลยครับ มีนา นับปี 6 เดือน หรือว่าขวบปีหนึ่งครับ ขวบปีพุ้นนะครับ มีนาปีต่อไปครับ ปี 68 นะครับเนาะ เฮาสิมาเปิดเบิ่ง หรือว่าภายใน 6 เดือน เฮาสิลองมาเปิดเบิ่ง รอติดตามกันนะครับว่า บ๊วย 2 กิโลกว่าๆ กับ 40 ดีกรีประมาณเกือบ 3 ลิตร ประมาณ 3 ลิตรได้ครับในนี้ บ่ถึง 3 ลิตรดอก 2 ลิตรกว่าๆ แล้วก็น้ำตาลกวาดประมาณ 500 กรัม ประมาณนั้นนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมและติดตามนะครับ ถ้าติดตามตอนต่อไปอีกประมาณ 1 ปี บ่ซั้นก็ 6 เดือน ขอบคุณครับ